สวัสดีค่ะ Typa วันนี้จะพาทุกคนมาทำเมนู ขนมเปียกปูนใบเตยโบราณ รสหวานนวล หอมกลิ่นใบเตย เนื้อเนียนละเอียด เหนียวนุ่มละมุนลิ้น ด้วยแป้ง MR หนึ่งศูนย์หนึ่ง AA มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาผสมน้ำแป้งกันก่อนเลยค่ะ นำแป้งข้าวเจ้า แป้ง MR หนึ่งศูนย์หนึ่ง AA และน้ำปูนใสมาผสมให้เข้ากัน ตามด้วยเกลือ น้ำตาลมะพร้าว กะทิ และน้ำใบเตย จากนั้นผสมให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีแบบนี้เลยค่ะ แล้วนำน้ำแป้งที่ได้มากรองด้วยกระชอนเพื่อเช็คความเนียนของเนื้อขนมนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามากวนขนมกันต่อเลยค่ะ ตั้งกระทะ เปิดไฟแรง เทน้ำแป้งที่ได้ใส่ลงไป คนจนแป้งเริ่มเป็นลิ่ม จากนั้นปรับเป็นไฟอ่อน แล้วกวนต่อประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที หรือจนกว่าเนื้อแป้งจะสุกและมันวาวแบบนี้เลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ควรกวนแป้งไปในทิศทางเดียวกันด้วยความเร็วที่สม่ำเสมอ เพื่อให้ขนมของเรามีเนื้อเนียนขึ้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมพิมพ์ใส่ขนมกันค่ะ ทาน้ำมันที่พิมพ์ให้ทั่วเพื่อให้เนื้อขนมของเราไม่ติดพิมพ์นะคะ จากนั้นนำขนมที่ได้มาเทใส่พิมพ์ความหนาตามต้องการได้เลย เกลี่ยหน้าขนมให้เรียบแล้วพักทิ้งไว้ให้เย็นสนิทเลยนะคะ เมื่อขนมเย็นตัวลงแล้วนำออกจากพิมพ์ แล้วตัดเป็นทรงที่ต้องการโรยมะพร้าวขูดด้านบน ก็พร้อมจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ขนมเปียกปูนใบเตยโบราณ รสหวานนวล หอมกลิ่นใบเตย เนื้อเนียนละเอียด เหนียวนุ่มละมุนลิ้น ด้วยแป้ง MR หนึ่งศูนย์หนึ่ง AA ฉบับ Typa กันแล้วค่ะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ